เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ละ
มันเป็นรูปแกนะเว้ย
เก่งจังเลยลูก ขอดูยอดไลค์หน่อยสิที่โพสต์เมื่อวานได้กี่ไลค์แล้วเนี่ย โห พันกว่า ลูกสาวแม่คุ้มกับที่แม่ซื้อมาจริงๆอ่ะอืม อืม
เฮ้ยอีนี่โพสต์กระเป๋าลงอีกละ เฮ้ยรุ่นนี้กูก็มีนี่หว่า เราก็มีนี่หว่า โพสต์ขายเลยดีกว่าใช้รูปอีนี่แหละ
นี่มันรูปไอ้เมยนี่ ลงรูปกระเป๋าทุกวันเลยเว้ย อินกับกระเป๋าอะไรขนาดนี้ หึ เอ้า เพิ่งซื้อกระเป๋ามาเมื่อวานทำไมวันนี้โพสต์ขายแล้ววะ โพสต์ขายในร้านขายมือสองด้วย มันแปลกๆนะเนี่ย โทรไปถามมันหน่อยดีกว่า
ชบา ฮัลโหลว่าไง
แก
หืม
นี่แกโพสต์ขายกระเป๋าที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเหรอ
เปล่านะฉันไม่ได้ขายอยู่ที่ฉันเนี่ย
ก็มันเป็นรูปแกเนี่ย
จะบ้าเหรอไหนส่งมาให้ดูก่อน
เออเออเดี๋ยวฉันส่งให้แกดูละกัน
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ละ แก
เออ
ฉันมีเรื่องอะไรให้ช่วยหน่อยอ่ะ
ว่าไงอ่ะ
แกช่วยล่อซื้อให้หน่อยดิเอาแบบนั้นรับนะ
ได้ เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับแก เดี๋ยวก็รู้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราอ่ะไปจับโป๊ะมิจฉาชีพพวกนี้กัน
สวัสดีค่ะ สนใจ กระเป๋าที่พี่เพิ่งโพสต์ขาย ไปเมื่อกี้ ขอดูเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ทักมาแล้ววะ ได้ครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ครับ
นัดรับได้ไหมคะ พอดีสะดวกแต่นัดรับอะค่ะ
ไม่นัดรับครับ ผมส่งไปรษณีย์อย่างเดียว เรื่องมาก
ฉันตามหารุ่นนี้ตั้งนาน ในช็อปขายกันหมื่นห้าเก้าร้อยเลยนะคะ พี่ตั้งแค่หมื่นห้า หนูว่าจะให้หมื่นหกถ้านัดรับได้ เสียดายจัง
โอ้หมื่นหกเลยเหรอวะ เอาก็เอาวะ นัดรับก็ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเจอกันที่ นอกจากจะชูมือเปิดยังจะโลภอีกนะ คนแบบเนี้ยเดี๋ยวเจอแน่
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาวะ ช้า ฮัลโหลครับ อ๋อ ผมอยู่ข้างในอะครับ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามานิดเดียวครับเข้ามานิดเดียวเดี๋ยวเอ่อผมชูมือไว้ให้โอเคโอเค
แม่ค้าเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อคือวันนี้พอดีแฟนไม่สบายครับผมก็เลยอาสามาส่งแทน
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
แฟนคุณใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
เอ้า
แฟนคุณนี่หน้าเหมือนฉันเลยนะคะ
มายังไงวะ
คุณรู้ไหมคะว่าเอารูปคนอื่นมาโพสต์ขายของแบบเนี้ยมันผิดกฎหมาย แล้วอีกอย่างของที่คุณขายเนี่ยก็คงเป็นของปลอมใช่ไหม คุณติดตามเฟซฉัน ดูที่ฉันใช้กระเป๋า แต่คุณคงไม่รู้สินะว่าฉันอะเป็นตำรวจ
สวยแล้วกู
จะไปไหนคะ
คุณหนีไม่รอดหรอก เจ้าหน้าที่คนอื่นอ่ะเขาลองไม่หมดแล้วคุณ คุณอ่ะถูกจับข้อหามีของแบรนด์เนมปลอมไว้ในครอบครอง แถมยังเอารูปคนอื่นอ่ะไปใช้หลอกขายอีก แต่คุณดันซวยหน่อยนะที่รูปนั้นอ่ะดันเป็นรูปฉัน ไปไปคุยกันที่โรงพักดีๆ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไป